สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาพี่น้องหลังจากห่างหายไปนานครับ วันนี้ก็มาจัดตัวแรงให้ดูเหมือนเดิมครับ ก็เสียงก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะไม่ค่อยสบายครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่บรรยายเยอะครับดู หน้างานไปอย่างเดียวครับสำหรับเสียมืดครับฟอร์ด 6640 ของเราครับ งานมีทุกวันนะครับแต่ผมไม่ได้มาถ่ายครับ เพราะว่าผมก็ติดภารกิจทางบ้านครับ ก็ นับเป็นหน้างานที่ยังปลูกอ้อยได้นะพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันเลยนะครับ ก็ดินก็ยังเปียกๆนะครับก็เลยปลูกอ้อยได้ครับ ไม่เยอะนะครับ2 ไร่ครับ แต่ว่า แปลงที่ผ่านมาก็5 ไร่ครับเสียมืดก็ปลูกไปแล้วครับ มีมาเรื่อยๆครับพอได้ให้พี่น้องได้ดูครับดินยังเปียกๆเลยครับ พอดีเลยครับ โอ้ต้นไม้ครับ ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ หางของ60นะครับแต่ว่ามาเสริมด้านข้างมา ปรับแต่งเอาครับถึงยกได้เยอะนะครับ รอบเครื่องต่ำๆครับประหยัดน้ำมันครับ6640ครับ ก็มาตั้งแต่เช้านู่นเลยครับ ผมก็มา มารอครับ มารอตั้งแต่6 โมงเช้านู่นเลยครับ ก็ NFC ถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับ ราคาปลูกเท่าไหร่ครับ800นะพี่น้องไร่ละ800ครับ ราคานี้มา โอ้หลายปีแล้วครับ800ครับ ถึงอ้อยจะราคาขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นตามนะครับ ก็ไร่ละ800เหมือนเดิมครับ ปลูกแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จครับ เพราะว่ามันก็ไม่เยอะครับ2 ไร่เองครับ รถคันนี้ก็เข้าสู่ปีที่2แล้วนะครับ ใช้งาน เกินคุ้มครับเสียเมือดครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ซื้อมา50ก็ถือว่า ผมว่าได้ทุนคืนแล้วครับ เพราะว่าก็ ปลูกอ้อยก็ปีละเป็นร้อยไร่ครับหลายร้อยไร่ครับแล้วก็ปลูกมันด้วยครับปีนี้ครับ เป็นราคาทั้งสอง อย่างครับก็ รับกันยาวๆครับปีนี้ ใหญ่บึกบึนดีพี่น้อง ถ้าเทียบกับตัวใหม่ก็98ครับ98 88ครับ75ด้วยครับ ถ้าซื้อรถใหม่ก็ได้คันเดียวนะพี่น้องแต่ซื้อรถมือสองเหมือนพวกผมนี่ก็ได้2 คันนะครับ ก็อยู่ที่พี่น้องจะเรียกใช้ครับ ก็ทักเข้ามาในเพจหลายท่านอยู่ครับ สำหรับฟอร์ดครับ น่าเล่นไหมก็ อยู่ที่สภาพรถแล้วพี่น้อง ก่อนพี่น้องจะซื้อก็แนะนำให้ไปดูที่หน้างานนะครับ ส่วนใหญ่ อย่า จบออนไลน์นะพี่น้องผมขอให้ไปดูนะครับขอให้ไปดูหน้างานครับ เพราะว่ารถไถมือสองก็ มันต้องทำงานอย่างน้อย15 นาทีนะพี่น้อง มันถึงจะออกอาการให้เราดูครับหางจะยกขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ ผมแนะนำให้ไปดูนะครับไปดูที่หน้างานครับ ให้ไปดูที่หน้างานเลยครับ เพราะว่าพวกท่านจะได้ลองขับดูครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงครับ แต่ว่าจบออนไลน์ก็ ต้องเสี่ยงนะพี่น้อง แต่ว่าคันนี้เสี่ยมืดก็จบออนไลน์ครับผมก็เหมือนกันครับ สั่งมาแล้วแล้วก็มาลงเลยครับ ก็ถือว่าถูกสภาพรถดีนะครับ แต่ว่าถ้า ท่านที่ดวงไหนที่ดวงไม่ดีก็กลัวจะถูกรถที่ย้อมแมวขายนะครับ แต่ว่าถามว่าฟอร์ดนี่ทนไหมทนครับ แต่ว่าผมก็แนะนำให้ไปดูที่หน้างานเองครับก่อนจะตัดสินใจซื้อนะพี่น้อง รถเสี่ยมืดนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ยังแห้งดีนะพี่น้อง พวกเยิ้มนี่ก็ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นรถที่ยังแห้งดีเครื่องดีครับ ราคานี้ครับหาไม่ได้อีกแล้วครับ ซื้อมาใหม่ๆก็ได้กำไร 2-3 หมื่นแล้วนะครับ FC ทักเข้ามาในเพจถามซื้อคันนี้ครับ แต่ว่าเสี่ยมืดก็ไม่ขายครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ซื้อมาก็มีกำไรเลยครับ นี่แหละครับ ท่านไหนที่ดวงดีก็ซื้อมาก็มีคนถามซื้อต่อเลยครับ แต่ว่าบางท่านก็ซื้อมาก็ได้ซ่อมครับ อยู่ที่ เราจะ ถือคันดีหรือไม่ถูกคันดีครับ ถ้าถูกคันดีก็ ไม่ได้ซ่อมครับ หลังจากห่างหายไปนานอยู่นะครับผมก็ไม่ได้มีคลิปมาลงเลยครับ อันที่ผมพูดถึงว่า Ford 640มันประหยัดน้ำมันก็แบบนี้แหละพี่น้อง รอบเครื่องนี้ไม่ได้เร่งเลยนะครับ ไปแบบ ช้าๆครับประหยัดน้ำมันดีครับ นี่แหละครับ ถ้ากำลังแรงม้ามันถึงก็เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง รอบเครื่องต่ำๆนี่ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ ไถทั้งวันนี่เสี่ยมืดว่าไม่ถึงพันนะครับ ถ้าไม่หนักจริงครับไม่ถึงพันครับ ไร่ละ 800 ก็คนด้านหลังก็ 200 นะพี่น้อง 200 คนด้านหลังก็ 200 ครับ เสี่ยมืดก็กินไปก็ 600 ครับ โอ้ ผมว่าแป๊บเดียวนะครับ แปลงนี้ก็เป็นดินทรายด้วยครับ ดินร่วนปนทรายครับ เอาก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ